อ๋อลืมบอกของ
เสียงเยซูโอโอ้
เดี๋ยวเพิ่มเสียงก่อนแป๊บนึง
เสียงเดียวกันกับในคอมเลย
เย็ด หดเกิน
รู้ เฮ้ยเสียงเดียวกันเลย โอ้ลูกรักกู เกิดอะไรขึ้นกับลูกรักกูครับเนี่ย
ทำไมครับ
<laughs> เจเซตว่ะ อันดับหนึ่งของตารางเลยเนี่ยตารางของ
อ๋อเฮีย skill กูปล่อยไม่โดนเฉย
ชาย
เป็นไงครับเลนกลางไหวป่ะ ต้องให้ไปช่วยหรือเปล่าครับ
ก็ PC กับอันนี้กูก็เจอเซตมาบ่อยนะ มันก็เป็นตัวกูมันก็เป็นตัวที่กูไม่เคยอยากเจอมาก่อนกูขี้เกียจ
เย็ด
เจอคนเล่นเป็นแล้วมันยากอ่ะเออเฮียมันเล่นกับมันยากอ่ะ ตอนนั้นเวลสี่อ่ะ
เดี๋ยวเราเกิดกัน โคตรแรงเลยตัวหานะ ไว้เหรอ ชื่อกูอ่านถูกปะ
เออ ไว
เออ เออ
โอ้ป้อมตีป้อม
ตูม อาสกี้
มีกรอบป้อม เอาไว้ในกรอบป้อม มันจะเล่นเป็นวะ
เออ ก็ต้องเจอตึงๆหน่อย ฟาร์มก่อนแป๊บนึงกูรู้สึกว่าเกมนี้ในมือถือเนี่ยมันต้องฟาร์มยาวเลยนะ
เรียบร้อย
ใช่ไหมมันฟาร์มได้ยาวเลยอะ
โดนไปดิครับ
ฟาร์มแบบไม่ต้องหยุดอะ
ใช่ โทษเด้อกูแบบก็
มันฟาร์มยาวเลยอะ
กูลองไปเล่นไปแล้วบอกคนคิดตัวกู
นั่นแหละ
มัน EQR ไม่ได้บักสัตว์นี่
EQR ไม่ได้อะ
EQR แม่งอะไรดอกมันกดไม่ทัน
<laughs>
คือมันกดไม่ได้ดีกว่า
มันก็ต้องเข้าใจ EQ แฟตอะ
เพราะกูลอง EQ ไป
แค่ EQ ก็ยากแล้วอะ
3-4 รอบแล้วไม่ มันไม่ได้เลยใช่ใช่
แค่ EQ อะ
แล้วคือ EQR กูไม่เห็นแอนิเมชันเลยอ่ะเออ
EQR จะไปทำทันได้ไงวะ
ตัวดีกว่าที่มัน PC เก่าไว้น้อง
เอ้ยว่าไปดิวะ
โอ้ cancel animation ไม่ได้เหรอ
นั่นแหละวะ
แรงวินโวกู
ทำไม
หรือว่ามันต้องทำไวว่าใน PC มันไอ้ในไอ้เวลีมันต้องทำไวอะ ทำไวทุกอันเลย
Attack Attack
กด E แล้วต้องรีบกด Q อะ
นี่เก็บหนึ่งศพ เฮ้ยมันหนีมันหนีเฮ้ยนี่มันเล่นเป็น ฟาร์มก่อน
เย้ปากกานี่ร้านกูหมดเลย
เยสสวย
กูเป็นคนยก กูเป็นคนยกกูเป็นคนอันนี้หมดเลยเออ ทำแดดเองอ่ะบ้านเรียกอ่ะ
เอากลางไหมเอากลางไหม
มันเป็นตีนะ
กลัวเหรอ
ไม่เป็นไรหรอก เซตมันจะมาข้างหลังนะกูบอกมึงไว้เท่านี้นะอันตีมันอ่ะเซตมันจะมาข้างหลังเอาง่ายคือเซตมันจะมาตามข้างหน้าตอนหน้ามันหันอ่ะหน้ามันหันมาทางกูอย่างเงี้ย
ฮัดดา
มันหันมาทางกูอ่ะมันก็จะทะลุมาข้างหลังแต่ถ้ามันอยู่ข้างหลังกูก็จะทะลุมาข้างหน้า
หมายความว่าไงวะ
สมมติหน้ามันหันมาไอ้มันหันมาทางกูใช่ไหม
เออ
หันหน้ามันจะอย่างเงี้ยมันตอนมันอันตีอ่ะมันจะทะลุมาอยู่ข้างหลังกู มันจะมาอยู่ฝั่งเราอ่ะเข้าใจไหมแต่ถ้ามันอยู่ฝั่งเราแล้วหันหน้ามันอยู่ฝั่งป้อมมันอ่ะมันจะรู้ไปอยู่หน้าป้อมมัน
อ๋อ อ๋อ
สมมติมัน
คือมันอันตีใส่หน้าเรา
อยู่ซ้ายอย่างเงี้ย
มันจะไปอยู่ข้างหลังเราว่างั้น
เออใช่ใช่มันจะไปอยู่หลังมัน
อ๋อ
ถ้าคนดักเซตเป็นก็จะแบบ ก็เจออะครับที่กูบอกว่ากูเล่นเซตไปตอนนั้นแล้วกูเจออี อะไรนะอาลี่เหรอที่มัน
เออ
บุกหน้ากูอะ
มันปักมันปลาดักเหรอ
เฮียแม่งดักเป็นไอ้สัตว์ มันพาดักมันดักเป็น
เหยียดเค
แล้วมันก็เล่น BC มา แต่พวกนี้คือ safe lane กูกลับบ้านไปออกของครับ
ออกเลยออกเลย กูยังไม่กลับอยู่เลยเงิน 2,800ละเงินกู3,000แล้วเนี่ย
เพราะ
<laughs> อย่างเงี้ย
3,100อะครับก็ไม่อยากหมูอะไอ้เหี้ย
เออเงินกู 2,900เนี่ยกลับบ้านละ
หมูหรือเปล่า
ดูดิไม่ต้องกลับบ้านเลือดเต็มแล้ว แม่ง easy มากเลยเล่นป่ะ
ดีนะ ดีนะ ว่าดีเลยแหละ
เออ ดีมากอ่ะ
มันนับว่าดีเลยแหละ กูว่าเป็นเกมที่ใช้ได้เลยอ่ะคือแม่งล้มเอาวีได้ไหมกูว่าสำหรับกูตอนนี้นะ
ยัง
มันยังไม่ได้ว่ะ
เออเอาไปรองเท้าเกาะแล้วกัน
แต่ว่ามันเป็นเกมแนวใหม่แปลกใหม่เฉยๆไงคนเขาก็อยากลองเล่นไง แต่ก็ในที่สุดกูก็ได้เล่นอ่ะก็ไม่ใช่หรอก
เออ
กูเป็นกู
<laughs> กูจะได้เลือกคัดเลือกเวต้ามาเต้
เป็น ไม่ เป็นกูยังไงกูก็ ให้ที่หนึ่งว่าเอลอ่ะอย่าถามว่าทำไมนะกูติ่งมันเลงไอ้สัตว์
เออ
<laughs> ติ่งมาเลงไอ้น้อง
เออใครอยู่กลางคนเดียวนะ
ที่หายแล้วไงที่หายแล้ว
เฮ้ยโหดเกิน1
โอ
vs 4 1 vs 4ครับ1
้ย
vs 4แตก
โอ้ยแล้วมันเยอะขนาดนี้ คือโอ้โหวิ่งถอยเลยเพื่อนโคตรเยอะแล้วทีมไม่ซ้อนด้วยไม่ใช่เลยหรอก
เอามันเอามันสวย
ทีม มึงดูเมื่อกี้ทีมเขาซ้อนบัตรคากินแล้วทีมกูล่ะ
เฮ้ยทีมเราก็สอน
ซ้อนที่อะไรไอ้สัตว์ยืนอยู่หน้าป้อมไอ้เหี้ย
เฮ้ยอะไรมังกรดินปะ
ไม่เอาหมามังกรมาอาจจะฆ่าง่ายเกินไปก็ได้นะเพราะว่าไอ้สัตว์ไม่ฆ่าง่าย
โอ้ย
หายไป
เราเนี่ยจีเนียสจริงมารัดคลิปเรียนเนี่ย
ในบีซีเขาด่าพ่อมึงเลยนะ
<laughs> เอ้ยเกินไป
<laughs> เดี๋ยวพ่อล้อแม่มึง นั่นน่ะพ่อมึงเหรอแค่คลิปได้อะแค่คลิปแบบเลือดแบบ
เฮ้ย วัดมาช่วยบนหน่อยได้ไหม มันน่าจะตีลิฟต์อะมันตีลิฟต์ มันตีลิฟต์เพื่อนมันตีลิฟต์
แต่ว่า ไปแล้ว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  แม่งยกได้กูยกต่อ รีบแม่งอะไร
ตีมึงวัดมันตีมึง บอสยก อ้าว เออ เออ อ๋อกลัวช่วยแล้ว โอ้โหเฮียนี่มันเล่นเป็น
โอ้พ่อเงยดูดิมาร์ค
เอาอะไรล่ะ
ไม่คือ
ยังไงล่ะ
แม่งก็เป็นเนี่ยแต่กูไม่ได้ค่ะเอามึงอะอะไรอะ
อืม มึงก็เข้าใจว่า
ต่อยอะไรอะ กูต่อยอะไร
โอ้โอ้โอ้
โอ้มึงเป็นอะไรครับเป็นอะไรครับ
กดผิดกดผิดกดผิด
โอ้เซตมึงเล่นเป็นอยู่เอ้ยได้ปะโอ้ไม่ได้ป้อมตีใจได้ปะฮะ
โอม ได้เป็นขาดนิดเดียวเองวะ
ก่อนเด้อ เฮ้ยเซตแม่งเป็นว่ะแต่คือปัญหาคือกูไม่ได้ฆ่าไงกู assist หนึ่งเดียวมึงดู
มันเป็นงานมันเป็นงาน
แล้วคือ กูยังไม่รู้ว่าดีดมาร์กมันระเบิดตอนไหนมันไม่ระเบิดเหมือนใน
ไม่
หรอ
มันมีกระพริบบอกกันเนี่ย
ไม่มันแตกช้าเกินไอ้เหี้ย
อ๋อ
อันนี้กูว่ามันแตกแล้วนะ
เฮียแม่งเล่นป่ารีเลือดไปมากอะ
หารู้ไหมแม่ง
เนาะกดผิดโอ้ สวยพี่สวย เฮ้ยการเล่นกูบวกขาป้อมเขาเลยวะ โหดจัด
เจอได้นะไอ้เหี้ยเซตตัวนี้ กูยังชอบเลย
เอ้า
แป๊บ
กดบอดเฉย
ไอ้เหี้ยนี่เล่นเป็นไอ้เหี้ยนี่เล่นเป็นไอ้เหี้ยนี่เล่นเป็นเอามาตกไปกู
ฟาร์มก่อนฟาร์มก่อน โอ้ ชิบหายชิบหายเดินไม่ได้ กูว่ากูต้องไปปรับการตั้งค่าใหม่วะ
โอ้
แม่งมันเดินไม่ได้เว้ยอะไรของมันวะ ไอการตั้งค่าการเดินมันอะเมื่อกี้มันหลุดอะมันต้องปรับมาซ้ายนิดหน่อยอะซ้ายกว่านี้ เพราะว่ากูแม่ง มือนิ้วโป้งแม่งอยู่ฝั่งซ้ายอะ เศร้าอะ
มึงบอก PS มึง PS 60ไหมเพื่อน
FPS 30เพื่อนไม่ปรับ60ไม่ไหว
ทำไมวะ
เดี๋ยวมันแดกแบต
อะไรไม่ไหวเนี่ยคือ ไม่เดี๋ยวหรอกมันแดกแน่
เออมันแดกแบต มันจะแดกแบต
ยากนะเนี่ยโอ้เนี่ยก็ใช้ได้แล้วนะความยากมัน
ห่วย
ยากกว่านี้ก็มีปิงนี่แหละ ไม่เชิงหรอกแต่ว่ามันสไลด์ไม่ค่อยคล่องว่ะ
อยากเจอกับไอ้แค่นี้มาฆ่ามันเลยเออ
ตายไปเวน หลายรอบมึงเหรอ
ไอ้นั้นอยู่ไหนนะสัตว์นะสัตว์อะ หานะสัตว์ดิ เฮ้ยมาช่วยตีนะสัตว์หน่อยไหวไหมวะกู
ป้อมก่อนป้อมก่อน
มันก็ไม่น่าโหดเหมือนในพีซีหรอกนะ เออ ยังไงล่ะอยากบวกก็บอกอยากบวกก็บอก เออเออ
เย็ดเย็ดเย็ดเดี๋ยวผมก็บอก
เอาดิเอาดิ ยังไงล่ะยังไงล่ะ
เฮ้ยเก็บบอลลอนกูด้วยเว้ยเฟซกูเอา
เดี๋ยวแป๊บนึง
สิบวิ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 
นี่ เออเออโอ้คนทักมาอย่างแรกเลย
3 2
อะไรอะอะไรเราอะฮะ เย็ดเย็ดมันจัวก็เรื่องไง้วะ
โอ รู้เรื่องวะ
เฮ้ยทักมีคนทักโอ้ยังแหลกเลย โอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงคนทักมา กูร้านให้เพื่อนเอา
โอ้ กูยังชอบเลย
โอ้มันไม่ตาย
อะไรครับเนี่ย ทำดูซะมั่งดิรุ่นไหนเก่ารุ่นไหนไก่อะ
สวย เอ้ย ฆ่ามันเอ้ย
มึงรู้จักดีรุ่นไหนมึงเก่าอ่ะ
ว่าไปดิวะ
กดโคตรมั่วเลยแม่
เออ เฮ้ย มาแล้ว
ชกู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 
เออฆ่ามัน ฆ่ามัน เออสวย เฮ้ยเดี๋ยว เอา
เส้นไม่ได้หรอกไอ้สัตว์เหี้ยนี่มึงเดี๋ยวกูตาย
กูฟาร์มต่อละ
ปิงเฉยเวน
ออกเป็นสาย damage แล้วในกู
กูลองเปิดไฟฟ้ากูตอนนี้กูลองเปิดไฟฟ้าเชื่อมไปถึงไฟฟ้าแม่งก็แบบ ขัด เซฟตัวที
กดโล่กดนี้ ต่อย ต่อย ไม่โคตรแรงเลย เออมันขึ้นเยอะนะ3 ตัว 4 ตัวนะ
เคคือแฟก ฉันอยู่ไรกัน
ต่อย
ปกติมันมีออกของเกียน6 ชิ้นเหรอ
6 6 6 หรือเปล่า
แล้วมันบังคับให้เราไอเทมกดเล่น1 อันใช่ปะ
ใช่
แล้วก็ไม่ต่างกันเราออกของได้5 ชิ้นเลยดิ
ก็นับรองเท้าด้วย
ปิงขึ้นเฉย
ก็6ก็แหละ แต่ item ชิ้นที่กดมันไม่เพิ่มอะไรแค่นั้นแหละ
บอกแล้ว
มันใช้กดได้อย่างเดียวแต่ไม่เพิ่ม stamina แล้วมันไม่เพิ่มค่าต่างๆแค่นั้นแหละ
ดูเรียนบนมันต้องหายหรอปะ อีเวนต์มาดิอีเวนต์อีเวนต์มาดิอีเวนต์
ฟาร์มกันแป๊บนึง
บอลลอนบอลลอนบอลลอนอย่างนี้บอลลอนนี่เฮีย เพชรกูเพชรกูเพชรกู
เดี๋ยวมังกรกัน
บอลละไอ้มังกรลงมาเร็ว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  ชิ
ฟาร์มก่อนฟาร์มก่อน
เฮ้ยสกี้เฮ้ยสกี้ โอ้โหโอ้โห is that
ตีไหวอ่ะเหรอ
ไหวปะ
บอสมาบอสมา
ไม่ไหว
โอ้โอ้โอ้เจ็บเหมือนกันนะเนี่ย วับบอลลอนเป็นไงวะเกมนี้ดูกัน
เหมือนเดิมไอ้เหี้ย
วาร์ปเร็วไหมพอเย็ดเควาร์ปอย่างไวเลย
เดิม ภาพเร็วเหมือนเดิมไปเลย ได้คลิปก็ได้เหมือนเดิมด้วยไม่ใช่หรอก
เดี๋ยวชิ้นท้ายออกเป็น นี่เลยเรดแลน โอ้ยทำไม โอ้ frame rate ร่วงมาก ได้ frame rate ไม่ร่วง
รองเท้านี่ออกเป็นสตั๊บวอทดีกว่านะ น่าจะคุ้มสุดแล้วแหละจริงๆ
โอ้ บับบาลอนตีไม่แรงเหมือนคอมเลยวะ
สตั๊บวอทแหละน่าจะสตั๊บวอทน่าจะคุ้มสุดแล้วแหละ
เออเฮ้อเฮ้อมันห้าวอย่างวะ
How come แม่ How come แม่
โดม รู้จักหมัดวันพันแมนป่ะ
เอ๊ะเหมือนพ่อแม่ก็มาป่ะ
เออ โคตรแรง
โอ้ โห
อะไรอะครับคุ
โอ้โห
ณอย่าเพิ่งโยนเกมดิ
ปัญหาคือปิงกูเนี่ยอย่างแรกเลยเย็ดแม่ กูขยับไม่ได้เลยปิงแน่เกิน
โอ้ย
เดี๋ยวกูรอกูเปลี่ยนเน็ตก่อนครับ
เย็ด
รู้สึกว่าปิงมันแตกอะครับ
ตัดมาเนี่ยต่อยมัน เออ เออเออ
ควายมันได้บ่อยไหมเนี่ยควายมันไม่คนบ่อยเลย
โอ้มันรัดเก่ง ไปบอลลอนตีบ้านไปลูกพ่อ เย็ดเย็ดเปิดวะเปิดวะ
เอาดีๆป้อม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 ได้นะ
ตีป้อมตีป้อมต้ม
แตกแตกสวย
ต้ม ไปเกมแรกก็ชนะ
เปลี่ยนเน็ตวะ